สวัสดีครับ พบกับเด็กผีซีเด็กหงนะครับ ทางช่องอยากแพร่มนะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับแต่เราวันนี้ก็ เห็นอยู่คนเดียว <laughs> มาคนเดียวนะ ก็เป็นวันหยุดชดเชยของปีเตอร์เด็กหงเขานะครับ ก็เหลือผมแบงค์เด็กผีอยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะแฟนลิเวอร์พูลเราก็จะมีเก็บตกหลังเกมมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาคุยเก็บตกหลังเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเวสต์แฮมคาบ้านกันไปอีกแล้วนะ ส่วนด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับก็เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลนะครับ จะเป็นยังไงรอติดตามชมกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูขอกำลังใจจากทุกคนด้วย โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วตามมาดูกันเลยครับ อ่ะก็มาดูข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนละกันนะ เพราะว่าเตะก่อนก็เลยเอามาคุยกันก่อนละกันนะพ่ายคาบ้านกันไปอีกแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์นะ ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่อันดับอยู่ด้านล่างของพวกเราอีกนะทุกคน น่าเบื่อจริงๆ ก็มาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะผู้รักษาประตูเป็นอาร์ไทบายินเดียครับ แล้วก็สามเซนเตอร์แบ็กนะ เป็นนุแซมบาซาลาวี เลนิโยโล แล้วก็ลุคชอนะครับ วิงขวาเป็นอามัดเดียโล วิงซ้ายก็เป็นไอ้หนูแฮร์รี่อาร์มาสนะ ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางครับ เป็นคอบบี้เมนูคู่กับอูกาเต้นะครับ ส่วน double ten เป็นบูโน่เฟร์นันเดส แล้วก็เมสันเมาส์กองหน้าตัวเป้าก็คือลาสมุทฮอยลุนครับ ในเกมวันนี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงแสดงจุดอ่อนเดิมๆที่เห็นมาตลอดฤดูกาลโดยเสียประตูแรกให้กับเวสต์แฮมตั้งแต่ครึ่งแรกในนาทีที่ ยี่สิบหก จากการยิงไขว้ของโทมัสซูเชกนะ และมาโดนประตูที่ สอง จากจาร์ลอตบอลเว่นในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งการแพ้ครั้งนี้ส่งผลให้ยูไนเต็ดร่วงลงมาอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง และถือเป็นการแพ้ในบ้าน สอง นัดติดกันอย่างน่าผิดหวังสำหรับปัญหาใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ก็คือการขาดประสิทธิภาพในเกมรุกที่เด็ดขาด โดยเฉพาะตำแหน่งศูนย์หน้าของทีมอย่างลาสมุทฮอยลุนไอ้หอย มึงถูกตั้งความหวังเอาไว้สูง แต่กลับไม่สามารถผลิตสกอร์สำคัญในเวลาที่ทีมต้องการได้ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาฮอยลุนมีโอกาสทำประตูหลายครั้งนะ แบบจะจะเลยอะแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเหล่านี้เป็นประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียว นอกจากนี้ปัญหาในแนวรับก็ยังเป็นเรื่องใหญ่นะ เมื่อเลนี่โยโรกองหลังตัวหลักบาดเจ็บในเกมนี้ แล้วก็ยังอาจส่งผลร้ายแรงในเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโรปาลีกที่กำลังจะมาถึงด้วยเหมือนกัน รวมทั้งการเสียประตูเร็วในเกมเหย้ากลายเป็นเรื่องปกติที่เลวร้ายของทีมในฤดูกาลนี้ โดยทีมเสียประตูก่อนในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดถึง สิบสอง ครั้ง สะท้อนให้เห็นถึงความชัดเจนของปัญหาทั้งด้านแท็กติกและสภาพจิตใจของผู้เล่นที่ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์กดดันในเกมสำคัญได้ ด้านกุนซือรูเบนอโมริมครับ ก็ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาหลังเกมว่านักเตะของเขาเนี่ยขาดความกลัวที่จะพ่ายแพ้ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาด้านสภาพจิตใจและทัศนคติของผู้เล่นที่ขาดแรงกระตุ้นและแรงจูงใจในการคว้าชัยชนะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับมาตรฐานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีมารูเบนอโมริมกล่าวถึงประเด็นนี้อย่างชัดเจนนะว่าทีมของเขาจำเป็นต้องเล่นแบบเกรี้ยวกราดให้มากกว่านี้ และผู้เล่นจำเป็นต้องตระหนักถึงเกียรติประวัติของสโมสร รวมถึงการตอกย้ำว่าหากทีมยังคงสภาพแบบนี้ต่อไปก็ไม่คู่ควรที่จะได้เล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแม้แต่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ ทั้งนี้ครับอโมริมยอมรับว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และชี้ว่าหากไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ เขาเองก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเอง โดยที่เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะที่จะคุมทีมต่อไปเช่นกันนั่นเป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความกดดันมหาศาลที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวรูเบนอโมริมในขณะนี้ และเมื่อพิจารณาจากผลรวมตลอดซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยแพ้เกมลีกไปแล้วถึง สิบเจ็ด นัด แพ้ในบ้านถึง เก้า นัด และไม่ชนะติดต่อกันถึง เจ็ด นัด ซึ่งถือว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว ดังนั้นครับทุกคนเกมชิงยูโรปาลีกกับสเปอร์ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ก็กลายเป็นเกมแห่งชะตากรรมที่อาจตัดสินอนาคตของรูเบนอโมริมและนักเตะอีกมากมายหลายคนว่าจะได้อยู่ต่อกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า และนี่ก็คือเก็บตกประเด็นหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสองครับเอามาดูข่าวของลิเวอร์พูลกันบ้างนะ เมื่อคืนลิเวอร์พูลก็เปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับอาร์เซนอลไป สอง ประตูต่อ สอง อย่างสุดมันนะ แถมมีดราม่าหลังเกมอยู่เล็กน้อยนะอ่ะลิเวอร์พูลก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ มีอาริซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับแดนหลังมีคอนเนอร์แบลลี่ อิบราฮิมาโกนาเต้ เวอร์จิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแดนกลางนะครับก็มีไลอันกาเฟนแบกเคอร์ติสโจน โดมินิกโซโบสไลสามแนวรุกครับก็จะเป็นลุยดีอาร์ตนะโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็โคดี้กักโปครับสำหรับเกมการแข่งขันลิเวอร์พูลก็ออกตัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะนำก่อน สอง ประตูอย่างรวดเร็วจากการทำประตูของโคดี้กักโปและลุยดีอาร์ตแต่ไม่สามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้ ครึ่งหลังกลับถูกอาร์เซนอลที่มาในฟอร์มที่แตกต่างจากครึ่งแรกโดยสิ้นเชิงไล่ตามตีเสมอจนจบเกมที่ สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งผลนี้สะท้อนถึงปัญหาเก่าๆที่ลิเวอร์พูลประสบอยู่ตลอดฤดูกาลคือการขาดความสม่ำเสมอในการเล่นตลอด เก้าสิบ นาทีเต็ม ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลที่เห็นได้ชัดคือเรื่องเกมรับแม้จะมีผู้เล่นมีประสบการณ์สูงอย่างเวอร์จิลฟันไดและอิบราฮิมาโกนาเต้แต่กลับเสียประตูง่ายจากลูกครอสทั้งสองประตูซึ่งเป็นจุดอ่อนที่คู่แข่งสามารถจับทางได้ชัดเจนโดยเฉพาะในครึ่งหลังแนวรับหงแดงไม่สามารถรับมือกับเกมลุกที่หลากหลายของอาร์เซนอลได้ดีนักขณะเดียวกันแดนกลางของลิเวอร์พูลก็มีปัญหาในการคุมเกมเมื่อคู่แข่งเร่งจังหวะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นลิเวอร์พูลถูกกดดันและหลุดการควบคุมเกมในครึ่งหลังซึ่งส่วนนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะผู้เล่นสำคัญหลายคนอ่อนล้าจากโปรแกรมหนักทั้งฤดูกาลที่ยาวนานสำหรับอาร์เนอร์นะครับแม้จะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแต่ปัญหาในการปิดเกมไม่ลงแบบนี้อาจกลายเป็นคำถามในระยะยาวโดยเฉพาะการเสียประตูในช่วงสำคัญ และการไม่สามารถปรับแก้แท็กติกเมื่อถูกกดดันอย่างหนักในช่วงท้ายเกม อาร์เนอร์เองก็ยอมรับกับสื่อหลังเกมนะว่าการรักษาความต่อเนื่องของฟอร์มการเล่นยังเป็นจุดที่ทีมต้องพัฒนา หากต้องการประสบความสำเร็จต่อเนื่องในอนาคต ทีนี้ก็มาถึงอีกประเด็นสำคัญที่พูดถึงมากที่สุดหลังเกมนี้ก็คือกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ประกาศชัดเจนว่าเขาอ่ะน่าจะย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลและก็ส่งผลให้แฟนบอลบางส่วนแสดงความไม่พอใจโดยการโห่ใส่เขาระหว่างเกม ซึ่งกุนซืออย่างอาร์เนอร์ก็ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าตัวเขาเองเข้าใจและก็ยอมรับสิทธิ์ที่แฟนบอลจะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีนะ แต่ถึงแม้จะเจอเสียงโห่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ยังมีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์เกมในช่วงท้าย และอาร์เนอร์เองก็ยังมองว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อมองภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลยังคงมีงานที่ต้องทำอีกมาก แม้จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมนี้ชี้ให้เห็นชัดว่าจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะในแนวรับและแดนกลางที่ต้องรักษาระดับการแข่งขันให้ได้ครบตลอด เก้าสิบ นาที หากต้องการต่อยอดความสำเร็จในเวทียุโรปในฤดูกาลหน้า และทั้งหมดนี้ครับก็คือบทวิเคราะห์เกมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ แล้วก็เกมของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะครับ ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ อุดรแจ่วฮ้อนนะครับแจ่วฮ้อนขนาดแท้และดั้งเดิมสูตรอีสานนะ ก็เป็นน้ำซุปสมุนไพรนะครับ ต่างจากแจ่วฮ้อนอื่นๆที่คุณหาทานได้ในกรุงเทพนะ รวมไปถึงถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่สะดวกนะ อย่างเช่นอยู่บ้านอยู่คอนโดหรือว่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากที่จะต้องสั่งเป็นเซตใหญ่ๆไป เขาก็มีทั้งแจ่วฮ้อนถ้วยร้อนแล้วก็แจ่วฮ้อนผัดแห้งนะครับ ซึ่งเป็น signature ของร้านเลยทีเดียว สั่งไปถึงบ้านเนี่ยแกะถุงใส่ชามทานได้เลยทันทีเลยนะครับเนี่ยบอกว่าจะเอามาทานให้ทุกคนดูหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่ได้เอามาสักที เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าไม่พลาดแน่นอนครับทุกคน ก็สามารถสั่งซื้อผ่าน ไลน์ แมน แล้วก็ Grab Food นะครับ จะมีลิงก์อยู่ทางด้านล่างใน description นะครับ กดเข้าไปสั่งกันได้เลยนะครับ ถ้าใครหิวก็อย่าลืมอุดรแจ่วฮ้อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ กับรายการเด็กผีสีเด็กหงส์ทางช่องอยากเริ่มนะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ หมดข่าววันนี้แล้วก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เหงา เหงาเหลือเกิน นั่งพูดอยู่คนเดียว ไม่มีใครให้แซว ไม่สนุกเลย แต่ดีแล้วล่ะ ถ้าวันนี้แม่งมา กูโดนแซวเละแน่